สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนครับ ห่างหายไปนานนะครับ สำหรับออกหมายต่อนก พา FC พาอาจารย์ออกมาต่อนกนะครับ หยุดไปยาวอยู่นะครับ FC บ่ได้เห็นหน้า FC อาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็คิดฮอดนะครับ บ่ได้มาลงคลิปให้ FC ให้อาจารย์ได้ชมกันนะครับ เฮ็ดนาปังนะครับ กำลังเอาน้ำออกเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็เลยเจียดเวลาออกมาตอนเช้าๆ นะครับ ของวันศุกร์ที่ 9 มกรา 2569 นะครับ พา FC พาอาจารย์ออกมานะครับ บ่เห็นหน้า บ่ได้ทักทายดน ก็คิดฮอดนะครับ มาฮอดหมายใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านนะครับ เวลาก็อยู่ที่ 8 โมง 13 นาที อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ FC อาจารย์ทุกท่านก็รักษาสุขภาพนะครับ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ นะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ อาจารย์ท่านใดออกมื้อนี้ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นะครับ จับเฉลยเก่งๆ คารมคารมเข้ามาในค่ายนะครับ มาฮอดหมายใส่แล้วนะครับ FC ผมจะพา FC ใส่บริเวณนี้ลองเบิ่งนะครับ เพิ่นจะปากจะว่าบ่ นกต่อนะครับ เอามาสองต่อมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปนี่ตัวหนึ่งนะครับ ครับ ขึ้นไปกกคันฮุ่งนะครับ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมจะใส่กกแดงทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานกขึ้นต้นก่อนครับ ผมจะเอาเจ้ารุ่งเพชรนกสองกุกขึ้นต้นนี้นะครับ FC อีกตัวหนึ่งผมจะเอาเจ้าประทานพรไปใส่กกแดงต้นนั้น ก็จะใส่บ่ไกลกัน เดี๋ยวผมจะเบิ่งก่อนนะครับ ว่าผมจะยิงกล้องใส่ตัวใดได้นะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านว่า นกต่อจะปากจะว่าบ่นะครับ จริงจังกับเพิ่นบ่ได้นะครับ บางเทื่อก็ขันซ้านะครับ เพิ่นเห็นอันตรายเพิ่นก็จะขันซ้า เฮาก็ใจเย็นๆ นะครับ อย่าใจฮ้อน บ่แม่นว่าเอาขึ้นโดดให้เพิ่นขันโดดนะครับ เพิ่นก็เบิ่งซะก่อนนะครับ หม่องใดอันตรายเพิ่นก็จะบ่ขัน ผมจะใส่สีพรางๆ หลังแน่นะครับ ให้เพิ่นบ่พะวงแฮงนะครับ ผมจะแต่ง ผมจะใส่ค้อนนี่นะครับ นี่ค้อนนี้เลย ค้อนน้อยๆ นี่นะครับ ผมจะวางเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งค้อนแป๊บหนึ่งนะครับ FC ใช้เวลาแน่นะครับ แต่งคอน อันใดมันหลามันขวางเฮาก็เอาออกนะครับ มันจะบ่ไปหลาคันฟาดเฮาเวลานกเขาเหยียบนะครับ ถึงจะบ่พลาด ก็เบิ่งดีๆ ก่อนนะครับ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องลนนะครับ เอานกขึ้นต้นนะครับ เห็นนกป่าขันหลายก็ฟ้าวลนนะครับ ก็พยายามอย่าลนนะครับ นิ่งๆ นะครับ เฮาถึงจะได้นกเก่งๆ ไปค้ำไปคูณ ก้อนแรกปลดแล้วนะครับ เอฟซี อาจารย์ทุกท่าน ใส่ขึ้นประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ รถแห่งานแต่งเปิดดังนะครับ ดังแฮงเลยนะครับ ผมก็ได้ปลดหนีมาจากหมายแรกนะครับ กำลังมาถึงหมายสอง เอานกกินเหยื่อก่อนนะครับ ถ้าบ่มีรถแห่งานแต่งเพิ่นนะครับ มื้อนี้วันที่ 9 ครับ พอดีกันเลยนะครับ ก็เลยปลดย้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นหมายที่สองกัน ช่วงนี้จะเป็นมกราแล้วนะครับ ช่วงนี้นกจะต่อเฟืองล้มนะครับ ประมาณนี้ นกจะเริ่มผสมพันธุ์กันอีก จะกงอีกนะครับ จะเริ่มเหยียบอีกนะครับ ช่วงนี้ ช่วงหนึ่งน่ะจะเป็นช่วงข้าวเหลืองโคบนั่นจะอ่อนในการเหยียบนะครับ แต่ว่าห้าว แต่ว่าบ่เหยียบ จะมีอีกช่วงหนึ่งคือช่วงข้าวก้ม ช่วงจะเหยียบนะครับ เหยียบดีนะครับ สำหรับนกของภาคอีสานนะครับ เหยียบประมาณเดือนพฤศจิกาช่วงหนึ่งนะครับ คันมาข้าวเหลืองโคบแล้วก็จะหยุดนะครับ จะบ่เหยียบ จะมาเหยียบช่วงสองก็คือ เกี่ยวข้าวแล้วต่อเฟืองล้มนะครับ เดือนมกราเหยียบอีกนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะผสมพันธุ์กันอีก งวดสองนะครับ ถ้าไปถืกจุดเพิ่นหวงนกตัวเมีย ก็คือจะเข้าสู่เข้าจกเข้าไล่เลยนะครับ เข้าเหยียบเร็ว คือช่วงนี้นะครับ FC ที่เล่นนกใหม่ แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าลมมาตะวันอังคารแล้วนะครับ ลมมา 3 มื้อ 4 มื้อแล้วนะครับ ของจังหวัดอุบล ลมแฮงนะครับ มีมื้อนี้ละเริ่มจะเบาบาง จะเริ่มอ่อนแหน่นิดหน่อยนะครับ ครับ ก็รักษาสุขภาพนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านช่วงนี้ กลางคืนก็หนาว กลางเว็นก็ร้อนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเอานกกินเหยื่อก่อน เดี๋ยวจั่งไปลุ้นกันที่จังหมายสองกันนะครับ มันก็เป็นนกต่อดึงกระดุม